ข้างกองเผาศพ ประสบการณ์เดินธุดงค์ ของท่านพ่อลี ธัมมธโร กลางป่าช้าว่างเวง มีกองฟอนเผาศพอยู่ใกล้เพียงแค่ไม่กี่ก้าว แต่ท่านพ่อลีเลือกพักที่ตรงนี้ เพื่อต่อสู้กับความกลัวให้ถึงที่สุด จนท่านได้พบว่า สิ่งที่เรากลัวที่สุดนั้น ได้เป็นครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา เรามารับฟังกันครับ ประสบการณ์เดินธุดงค์ของท่านพ่อลี ธัมมธโร เรื่องข้างกองเผาศพ จากหนังสือท่านพ่อลี พระอริยเจ้าผู้มีพลังจิตแก่กล้า เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย ท่านพ่อลีได้ออกธุดงค์ ไปตามทางที่ท่านพระอาจารย์มั่นได้สั่งเอาไว้ เมื่อท่านได้ออกมาจากถ้ำบวบทอง ลงมาพักอยู่ณราวป่าแห่งหนึ่ง ได้พบกับพระเชย เมื่อได้สนทนาธรรมภายใน พอประมาณแล้ว จึงชวนกันเดินธุดงค์ไปด้วยกัน ระหว่างที่ท่านพ่อลีเดินธุดงค์กับพระเชยนั้น ท่านได้ปักกลดพักกลางป่าช้าอันกว้างใหญ่ วิเวกวังเวง บริเวณแห่งนี้ มีหลุมฝังศพอยู่โดยทั่ว เกลื่อนกลนไปด้วยกระดูก และเต็มไปด้วยกองฟอนเผาผี พระเชยไปพักอยู่ณป่าอีกด้านหนึ่ง ส่วนท่านพ่อลีต้องการพิสูจน์กำลังแห่งจิต จึงพักอยู่ป่าช้าห่างกองฟอนเผาผีเพียง3 วา หวังพิจารณาธรรมเพื่อมรรคผลในปัจจุบัน ท่านพ่อลีได้เล่าถึงการต่อสู้กับความกลัวอย่างน่าตื่นเต้นว่า รุ่งสางในตะวันแรกที่เข้ามาอาศัยอยู่ในป่าช้า มีโยมถือกรวยดอกไม้ธูปเทียนมากราบ แล้วบอกกับเราว่า จะเอาลูกศิษย์มาถวายตู้เจ้า เราก็นึกอุ่นใจว่า ต่อแต่นี้ไปจะได้หายกลัวสักที มีศิษย์มาคอยเป็นเพื่อนอุปถากซะหน่อย จะสมภูมิบารมีพระกรรมฐานบ้าง แต่ความคิดที่วาดไว้ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย พอตะวันสาย เห็นชาวบ้านหามศพคนตายโตงเตงมา ศพนั้นไม่ได้ใส่โลง แต่ใช้ผ้าพันเอาไว้ พอเห็นศพก็นึกอุทานในใจว่า โอ้ย คราวนี้เราแย่แน่ๆ จะได้ลูกศิษย์กับเขาสักทีก็เป็นผีตายโหง ครั้นจะอุ้มบาตรสะพายกลดหลบหนีไป หรือก็รู้สึกอายและขายขี้หน้า ครั้นจะอยู่ต่อไปหรือก็เกิดความกลัว จะทำอย่างไรหนอเรา ทางสองแพร่งในใจมันตีกันเหมือนสายน้ำหมุนวน พอ4 โมงเย็น เขาได้ทำการเผาศพใกล้ๆบริเวณที่เรานอน เราเห็นความเป็นไปแห่งศพนั้นอย่างชัดเจน ศพถูกไฟเผาได้ยกแขนยืดขาขึ้นชี้ฟ้า ตัวเหลืองประดุจทาขมิ้น เผาตั้งแต่เช้าจนมืดค่ำ ตัวขาดแค่บั้นเอว ตัวยังดำอยู่ในกองเพลิง พอพบค่ำเขาพากันลากลับไปหมด เหลือแต่เราอยู่เพียงเดียวดายโหวงเวง จึงรีบเผ่นเข้าไปอยู่ในกระต๊อบฝาใบตองทันที นั่งสมาธิ ห้ามจิตไม่ให้ส่งออกไปภายนอก พิจารณาศพเป็นอารมณ์ เตือนตนว่า ถ้าเราไม่มีจิตเข้าไปยึดมั่นถือมั่น แล้วร่างกายนี้ มันก็เหมือนกับก้อนถ่านดำๆนี่แหละ ถ้าจิตเข้าไปยึดถือมีตัณหาอุปทาน มันก็จะเหมือนถ่านไฟแดงๆเมื่อเราแยกจิตออกจากกายเสีย สติรู้อยู่อย่างเดียว กายนี้ก็จะต้องดับเหมือนถ่านไฟที่ดับแล้ว ฉะนั้น จึงพิจารณาปลอบใจตนให้น้อมเข้าหาพระธรรมต่อไปอีกว่า การตายนั้น ก็เหมือนกับการแก้ผ้าขี้ริ้วทิ้งออกไปจากร่างกายเท่านั้น จิตก็เหมือนกับตัวตน กายก็เหมือนกับเสื้อผ้า ไม่เห็นว่าเป็นการสลักสำคัญอะไรเลย แต่เรานี่สิกลัวนักกลัวหนา พอเห็นเสื้อผ้าขาดนิดขาดหน่อย ก็รีบหาอะไรมาปะชุน เย็บให้มันติดต่อกันใหม่ ยิ่งปะยิ่งเย็บมันก็ยิ่งหนา ยิ่งหนาก็ยิ่งอุ่น ยิ่งอุ่นก็ยิ่งติด ยิ่งติดก็ยิ่งหลง ผลที่สุดก็เลยไปไหนไม่รอด การอยู่และการตาย ไม่สำคัญเท่ากับการทำประโยชน์ เราเองก็ควรน้อมมาพิจารณาเช่นนั้น นี่พอนึกถึงความตายก็กลัวเสียแล้ว ถึงร่างกายมันจะตาย ก็ยังอยากจะให้มันอยู่ นี่เป็นเพราะอะไร เพราะอวิชชาความไม่รู้เท่าความเป็นจริงในสังขาร หลงแล้วคิดผิดทั้งหมด อย่างนี้มันก็จะต้องตายไปตกนรกหมกไหม ไม่รู้จักผุดจักเกิด เราจะเป็นเช่นนั้นหรือ ได้พิจารณาเห็นร่างกายในคราวนั้นว่า มีทั้งส่วนเที่ยงและไม่เที่ยง มีทั้งสุขและทุกข์ มีทั้งอัตตาและอนัตตา เช่นธาตุดินน้ำลมไฟเป็นของเที่ยง เพราะมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น ธาตุดินไม่เคยกลายเป็นน้ำ ธาตุน้ำไม่เคยกลายเป็นลม ธาตุลมไม่เคยกลายเป็นไฟ มันเคยเป็นมาอย่างไร มันก็เป็นไปอยู่อย่างนั้น นี่เป็นส่วนที่เป็นอัตตาของเที่ยง ส่วนที่ไม่เที่ยงนั้น คือลักษณะอาการของมันที่ไม่ใช่ตัวตนจริง เราจงคิดดูให้ดีว่า โลกนี้ไม่ใช่ของเรา แล้วเราจะมานั่งเฝ้าโลกกันอยู่อย่างนี้นะหรือ ไม่ช้า เราก็จะต้องจากมันไปแน่ๆ ดังนั้นเราจึงไม่ควรหลงติดอยู่ จิตของเราก็ไม่ต่างกับลูกฟุตบอล ที่ถูกเขาย่ำยีบีทา ประหัตประหารให้ได้รับความคับแค้นใจอยู่ทุกขณะ เราต้องการความสุขหรือความทุกข์ เราต้องการแต่ความสุข ไม่ต้องการความทุกข์ แต่อะไรเล่า เป็นความสุขอันแท้จริงของตัวเรา เราคิดว่ากินนี่แหละคงจะมีความสุข เราก็พยายามไปหามาให้มันกิน ครั้นกินกินเข้าไปมาก ก็เกิดอึดอัดไม่สบายอีก เราคิดว่านอนนี่แหละ ต้องเป็นความสุข เราก็นอน นอนมันอย่างค่ำ จนหลังมันแข็งก็เกิดความไม่สบายอีก คราวนี้ก็คิดว่ามีเงินทองทรัพย์สมบัตินี่แหละ คงเป็นความสุขแน่นอน เราก็พยายามไปหาเงินทอง มาให้มันใช้จนเต็มที่ แต่มันก็ไม่สุขอีก แล้วอะไรเล่าที่เป็นความสุขอันแท้จริง ความสุขที่แท้จริงนั้น ย่อมเกิดจากบุญกุศล คือความสงบที่เกิดขึ้นในจิตใจ ใจที่พ้นจากทุกข์โทษ ความดิ้นรน ไม่มีกระสับกระส่ายเดือดร้อน กระวนกระวาย ถ้าใครมานั่งหลงติดโลกว่า มันเป็นของวิเศษวิโสอยู่ นั่นไม่ใช่นิสัยของบัณฑิต ผู้ใฝ่ใจในธรรมของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น เราจงตั้งอกตั้งใจ ประกอบบุญกุศล เพื่อจะให้เป็นทางที่พ้นไปจากโลกนี้ นั่นแหละจะเป็นหนทางที่ถูกต้อง การทำสมาธิภาวนา เปรียบเหมือนเรามาขัดสีข้าวเปลือกในยุ้งให้เป็นข้าวสาร จิตของเราเปรียบด้วยเมล็ดข้าว นิวรณ์ทั้งห้าเปรียบเหมือนกับเปลือกที่หุ้มเมล็ดข้าวอยู่ เราต้องกระเทาะเปลือกนอกนี้ ออกจากเมล็ดข้าวเสียก่อน แล้วขัดสีคราบที่ไม่สะอาดออกอีกชั้นหนึ่ง เราจึงจะได้ข้าวสารที่บริสุทธิ์ ในตอนดึกสงัด มัชฌิมยามแห่งราตรี ค่ำคืนอันแสนน่ากลัว ท่ามกลางป่าช้าเผาผี ที่มีกลิ่นกรุ่นไหม้โชยผ่านปลายจมูกนั้น เราได้ย้อนมาพิจารณาความตายเป็นอารมณ์ ลมหายใจของเรานี้เป็นที่ตั้งแห่งชีวิต ลมเข้าไม่ออกก็ตาย ลมออกไม่เข้าก็ตาย ลมเป็นตัวชีวิตของร่างกาย ความตายของดวงจิต ได้แก่ความเกิดและความดับ จิตเปลี่ยนอารมณ์อยู่เสมอ ชีวิตความเป็นอยู่ของจิตได้แก่ตัวสติ สติไม่มีชื่อว่าเป็นคนตาย ถ้าเราปล่อยให้ใจเป็นคนตาย อย่างนี้ย่อมทำความดีได้ยาก การกำหนดทำสติไว้ที่จิตอยู่ตลอดเวลา จึงจะเป็นการระลึกถึงความตายโดยถูกต้อง และเราก็จะมุ่งตรงไปสู่ความไม่ตาย ความตายหมายเอาถึงความตายซึ่งเป็นปัจจุบันธรรม คือรูปเกิด รูปดับ นามเกิดนามดับ ซึ่งเป็นอยู่ในขณะจิต รูปหยาบคือรูปที่เป็นทุกขเวทนาปรากฏขึ้น เช่นเจ็บปวดเมื่อยว่ามันเกิดมาจากเหตุอะไร ให้กำหนดรู้จนมันดับ รูปประณีตเกิดขึ้นในกาย เมื่อเกิดขึ้นแล้วให้กายเบา กายอ่อน กายละเอียด มีสุขเวทนา รูปชนิดนี้เกิดขึ้นจากเหตุอะไร ให้กำหนดรู้จนกว่ามันจะดับ รูปละเอียดอ่อน อ่อนโยนนิ่มนวล คล่องแคล่ว เกิดขึ้นแล้วให้กำหนดรู้ว่า เกิดขึ้นด้วยเหตุอะไร กำหนดไว้จนกว่ามันจะดับ รูปมีความสง่าผ่าเผย แจ่มใสร่าเริง มุขวนโน วิปัสสีทติ เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ให้กำหนดรู้ว่า เกิดจากเหตุอะไร กำหนดไว้จนกว่ามันจะดับ รูปทั้งสี่นี้ย่อมเกิดขึ้น ย่อมดับไป ย่อมกำหนดรู้ได้ว่า มันเกิดขึ้นตรงไหนก่อน จากการพิจารณาความตาย รูปนาม เช่นนี้อยู่นาน จิตได้หยั่งกระแสลงสู่สมาธิขั้นละเอียด กายจิตดับหมด ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไม่มีสัญญาณกำหนดรู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ความกลัว ความกล้าไม่มี แต่จิตยังมีความรู้สึก ในความรู้อันเด่นดวงนั้น อยู่จนกระทั่งสว่าง ตั้งแต่บัดนั้นมา ความกลัวต่อความตายก็ได้หายไปสิ้น จากนั้นก็ได้แยกกันกับพระภิกษุเชย ต่างคนต่างไปคนละทิศละทาง เราได้ธุดงค์เข้าป่าลึกและน่ากลัว ได้ผ่านตำบลแห่งหนึ่ง เรียกว่าห้วยอ้อมแก้ว มีซากวัดเก่าโบราณ พระพุทธรูปเก่าๆ จิตในขณะนั้นรู้สึกว่า เบื่อโยม เบื่อเพื่อน เบื่อโลก ไม่อยากอยู่กับมนุษย์อีกต่อไป คิดแต่อยากจะขึ้นไปอยู่บนยอดดอยแต่เพียงผู้เดียว จึงงดฉันอาหาร ฉันแต่ใบมะเดื่อและใบขี้เหล็ก ได้กินใบไม้ต่างข้าวเพราะเคืองตัวเองว่า ถ้าเรายังไม่ดีพอ ให้มันเป็นบุ้งเป็นหนอนไปเสียเถิด ไม่สมควรกินข้าวของชาวบ้านเขาเลย บวชมาอยู่ป่าแล้วก็ยังคิดถึงคนนั้นรักคนนี้เกลียดคนโน้นอยู่ บอกกับตัวเองว่า มึงมันเลวอย่างนี้ มึงอย่ากินข้าวของเขานะ ถ้ามึงไม่ดีเป็นผู้เป็นคนแล้ว ก็อย่ากลับไปให้เขาเห็นหน้าอีกเลย เราทดลองกินใบไม้อยู่3 วัน โดยไม่คิดจะขอพึ่งความช่วยเหลือจากคนอื่น เล่นเอาเกือบตาย เรามันโง่ ไอ้ความสนใจที่คิดว่าจะช่วยคนอื่นไม่มีเลย คิดแต่จะเอาตัวรอดคนเดียวเท่านั้น นี่มันผิด คิดแต่ว่าจะได้ไม่ต้องยุ่งยากกับมนุษย์อีกต่อไป บริเวณสถานที่แห่งนี้ มีลำห้วยคดเคี้ยวตื้นๆไม่ลึกนัก แต่สงบสงัดวิเวกดีมาก ในตอนกลางคืนขณะเข้าสมาธิอยู่ในกระต๊อบหลังน้อยๆโครงเครงมืดๆได้มีความรู้สึกว่า ปรากฏมีแสงสว่างกลมโต กว้างยาวประมาณ 1.5 เมตร พุ่งลงมาจากยอดเขาสูง แล้วมาจ่ออยู่ข้างกระต๊อบที่เราอาศัยอยู่ ด้วยสมาธิจิตอันแน่วแน่ ลมหายใจไม่ปรากฏ มีแต่ความรู้เด่นดวงเป็นธรรมชาติปลอดโปร่ง คืนนั้น จิตเสวยสมาธิตลอดทั้งคืน ได้เสวยรสของสมาธิธรรมเป็นที่น่าปลื้มใจ วันต่อมาโยมคนหนึ่งได้นิมนต์ให้ย้ายลงไปอยู่บริเวณเกาะอ้อมแก้ว เขามีศรัทธาสร้างกระต๊อบเล็กๆให้อีกหลังหนึ่ง ยกพื้นเตี้ยๆฝาใบตองตึง ขณะเมื่อพักอยู่ณที่แห่งนี้ ได้ทำความเพียรอย่างเด็ดเดี่ยวอดนอนอดอาหาร ฉันเพียงแต่น้อย วันๆฉันแต่ใบมะเดื่อและใบขี้เหล็ก เพียงวันละ4 กำมือ ในวันแรกรู้สึกว่าสบายดี และไม่ปรากฏเหตุการณ์อะไร ถึงวันที่สองเวลาประมาณ3 ทุ่ม หลังจากสวดมนต์เดินจงกรมเสร็จแล้ว ได้ล้มตัวลงนอน ปล่อยอิริยาบถและอารมณ์ พักผ่อนตามสบาย จนผล็อยหลับไป ในขณะนอนหลับอยู่นั้น ได้นิมิตเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าสีดา เป็นสาวโสด รูปร่างอ้วนท้วม สวมเสื้อนุ่งผ้าถุง ใบหน้าขาวหน้าตาสะสวย เราจึงได้ถามเขาว่า แม่นางอยู่ที่ไหน นางก็ตอบว่า ฉันอยู่บนยอดดอยสูง บนนั้นเป็นรมณียสถานอันรื่นรมกว้างขวาง มีเพื่อนบ้านอยู่หลายหลังอยู่สบาย ขอท่านจงไปเป็นสามีของฉันเถิด เราตอบเสียงแข็งไปว่าไม่ไป อย่ามายุ่ง นางได้รบเร้าอ้อนวอนแล้วอ้อนวอนเล่า เราก็ยังคงยืนกระต่ายขาเดียว นางจึงพูดว่า เมื่อท่านไม่ยอมเป็นสามีก็ไม่เป็นไร เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ขอให้เราได้สมสู่เป็นชู้รักกันเท่านั้นก็พอ เราก็ยังคงยืนกรานไม่ยอมอีก ผลที่สุดเมื่อนางหมดปัญญาที่จะพูดเกลี้ยกล่อมเรา และเห็นว่าไม่มีทางเป็นไปได้ดังที่ตนปรารถนาแล้ว จึงกล่าวว่า ขอให้เราทั้งสอง นับถือกันเป็นเพื่อนรักใคร่ และสนิทสนมกันก็พอใจแล้ว เมื่อที่ทำความเข้าใจกันไปที่เรียบร้อยแล้ว นางก็ลาจากไป ในวันต่อมาเวลาบ่าย 2 โมง ได้ไปอาบน้ำที่ห้วย มีขอนไม้ใหญ่ลมพาดขวางลำห้วยอยู่ เขาเล่าลือให้ฟังว่า ลำห้วยนี้สำคัญนัก เวลาน้ำไหลออก มีเจดีย์องค์เล็กๆองค์หนึ่งปรากฏขึ้น เป็นเหตุการณ์น่าประหลาด เพราะพระเจดีย์องค์นี้ บางคราวก็เห็น บางคราวก็ไม่เห็น ได้ฟังโยมเล่าเรื่องแล้ว ตัวเองก็ไม่สนใจ คิดว่าเป็นเรื่องสัพเพเหระ เอานิยายอะไรไม่ได้ ก่อนอาบน้ำได้เก็บก้อนหินก้อนโตๆมาอุดช่องน้ำให้ล้นเอ่อ เพื่ออาบน้ำได้ง่าย อาบเสร็จแล้วไม่ได้เก็บหินออก ในตอนกลางคืน หลังจากได้สวดมนต์และเดินจงกรมเสร็จแล้ว เวลาประมาณ 3 ทุ่ม ได้ล้มตัวลงนอนกำหนดจิตภาวนา รู้สึกเหมือนว่า มีคนเอามือมาลูบไล้ไปมาตามร่างกาย ทำให้ร่างกายมึนชา ไร้ความรู้สึกไปถึงบั้นเอว แผ่ไปถึงศีรษะ นึกๆไปว่า อาจเป็นเพราะตนเองอดอาหารมากไป จึงจะเป็นลม จึงรีบลุกขึ้นทำจิตให้เป็นสมาธิ จิตสงบแน่นิ่ง ใจใสสว่าง ตัดสินใจว่า ถ้าหากเราต้องตาย เราก็ต้องยอม ในใจก็นึกแต่ว่าเราเป็นลม เพราะกินแต่ใบมะเขือและใบขี้เหล็ก เป็นอาหารมาเป็นเวลาหลายวันแล้ว พอจิตเข้าสมาธิ อาการที่มึนชาไปทั่วทั้งร่าง ก็ค่อยๆคลายจางหายไป เปรียบเหมือนก้อนเมฆลอยผ่านแสงอาทิตย์ คลายออกไปทั้งข้างบนข้างล่าง จนกระทั่งอาการเช่นนั้น คลายออกไปหมด ไม่มีอะไรเหลือ ดวงจิตก็กลับเป็นปกติ มีแสงสว่างพุ่งออกจากจิตไปจ่ออยู่ที่ขอนไม้ใหญ่ในลำห้วย เกิดความรู้สึกว่า ให้ไปเก็บก้อนหินออกให้หมด เพราะทางนั้นเป็นทางเดินของปีศาจ รุ่งสางวันใหม่จึงได้ไปเก็บก้อนหินนั้นออก ทำให้น้ำไหลไปตามธรรมชาติ ในตอนค่ำวันนั้นก็มีเหตุการณ์อย่างเดิมปรากฏขึ้นอีก แต่ไม่รุนแรง มาปะทะแค่ฝากระต๊อบที่จำวัดอยู่ เพียงไหวๆแล้วก็หายเงียบไป จึงได้ล้มตัวลงนอนภาวนา เพราะรู้สึกอ่อนเพลีย และได้เคลิ้มหลับฝันเห็นภาพภาพหนึ่ง มีสัตว์ชนิดหนึ่งตัวโตขนาดหมู เดินมาจากยอดน้ำตกเป็นฝูง หางสัตว์ที่เห็นนี้มีขนปุกปุยเหมือนหางกระรอก หัวเหมือนแพะ พากันเดินลงมาตามลำห้วยเป็นฝูงมากมาย ได้เดินผ่านที่เราจำวัดไป ต่อมาสักครู่หนึ่ง ก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏกายขึ้น อายุประมาณ30 ปี ใส่เสื้อสีคราม นุ่งผ้าถุงสีคราม ยาวเลยหัวเข่าเล็กน้อย ในมือถือวัตถุอย่างหนึ่ง ไม่ทราบว่าจะเรียกว่าอะไร เขาพูดขึ้นว่า ฉันเป็นคนประจำอยู่บนยอดน้ำตกนี้ ฉันต้องออกเดินทางอย่างนี้ไปจนถึงทะเลเสมอๆ เขาบอกว่าเขาชื่อนางจัน คืนหลังต่อมา ก็ได้ทำการบำเพ็ญภาวนาอย่างเข้มแข็ง ได้แผ่เมตตาจิตแก่สรรพสัตว์ทั้งมวล ต่อมาไม่ปรากฏว่ามีเหตุการณ์อันใดเกิดขึ้นอีกเลย เมื่อท่านพ่อหลีโปรดปีศาจร้าย ด้วยเมตตาธรรมอัปปมัญญาแล้ว ต่อจากนั้นท่านก็ออกเดินทาง ตามทางที่พระอาจารย์มั่นสั่งไว้ สุดท้ายนะครับ การได้อยู่กลางป่าช้า ทำให้ท่านพ่อหลีเข้าใจว่า ความตายนั้นมันก็เป็นแค่เรื่องธรรมดาของชีวิต สิ่งที่น่ากลัวจริงๆคือใจของเรานี่แหละ ที่ยังหลงยังยึดยังไม่มีสติ พอวางได้ใจก็โล่งเบา และมีความสุขแบบไม่ต้องพึ่งอะไรเลย ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ